สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นการอ้างอิงในการพยากรณ์ดวงรวมของชาวราศีแต่ละราศี ดังนั้นเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เข้าสู่ดวงความรักรายเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพยากรณ์ในเกณฑ์ของคนที่ปรารถนารอรักเก่า 3 ราศีเด่นๆที่เป็นเกณฑ์รักเก่ากลับเข้ามาในพลังงานของการพยากรณ์ในคลิปนี้ และถ้าคนใดก็ตามนะคะปรารถนาในความสัมพันธ์ใหม่ๆ รักใหม่ๆ 6 ราศีที่เกี่ยวพันและอาจจะเป็นคนในอนาคตให้กับคุณ การพยากรณ์ก็ขึ้นอยู่กับคลิปนี้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปว่ากันนะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เข้าสู่ดวงความรักรายเดือน หัวใจคนโสดนะ โสดแบบหลั่นล้าหรือเปล่า หรือโสดแบบขี้เหงาคะ มาวันนี้จัดการให้กับเรื่องราวพลังงานความรักนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่ารักเก่าคือราศีอะไร รักใหม่ราศีอะไร เรามาดูพื้นดวงกันก่อน ส่วนคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีสามารถฟังไปด้วยกันได้ ถ้าคุณอยู่ในราศีกรกฎฟังได้ ลัคนากรกฎมาฟังไปด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฐานดวงของคุณ ภาพดวงของคุณคือคุณปรารถนาความรักที่เคมีเข้ากันได้ นั่นหมายถึงว่าชอบอะไรคล้ายกัน นึกคิดมีความคิดคล้ายกัน อยากทำกิจกรรมอะไรเหมือนกัน ชอบอะไรเหมือนกัน เที่ยวเหมือนกัน เคมีเข้ากันไปหมด คือไม่อยากเจอความต่าง เพราะว่าความถ้าเราใช่บางทีต่างคนต่างที่มามันต้องมีความต่างกันอยู่แล้ว แต่พอต่างกันมากๆ เรารู้สึกว่ามันปรับตัวกันยาก ท้ายสุดสุดท้าย ทุกคนก็ต้องกลับไปธรรมชาติของตัวเอง นิสัยดั้งเดิมอยู่ดี ดังนั้นหลายครั้งที่ความรักมันไปไม่รอดของชาวราศีกรกฎในหลายๆคู่ดวงมักจะมาจาก ตอนแรกก็โอเครับได้ พอสุดท้าย พอคบกันไปนานๆน่ะ หมดช่วงหวานน่ะ มันรับไม่ไหวนะคะอ่ะนี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาคืออยากได้คนที่ใส่ใจ เป็นห่วงเป็นใย ความคิดความชอบเหมือนกันดีกว่า เอาละในเมื่อเป็นแบบนี้ปรารถนาแบบนี้แล้วตัวเองก็ไม่ได้ปิดกั้นความรักด้วย ยังปรารถนาความรัก แต่ในกลุ่มของชาวราศีกรกฎบางคนเนี่ยก็ปรารถนาความรักที่เป็นเกณฑ์รักเก่า เพราะว่าบางทีรักเก่าเขาอาจจะเป็นคนที่น่ารักสำหรับคุณเนาะ ก็เลยยังไม่อยากเปิดใจ และอาจจะรู้สึกปลอดภัย เพราะว่ารู้ๆกันอยู่ ไม่ต้องปรับเยอะแล้ว ปรับกันมาเยอะแล้ว รู้นิสัยใจคอแล้ว บางคนก็คิดแบบนี้ ชอบลิ้มรสชาติเก่าๆ3ราศีดังต่อไปนี้ค่ะ ที่เป็นเกณฑ์รักเก่าที่มีโอกาสหรือเปล่านะคะ ตรงใจของคุณด้วยหรือเปล่า ได้แก่ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน 3ราศีนี้คือเกณฑ์รักเก่า ถ้าตรงกับหัวใจลองฟังดูซิว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่า ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเกณฑ์รักเก่าถ้าใครจบด้วยเกณฑ์เรา 2-3 คน พูดง่ายๆก็คือมีชู้นั่นแหละ คบซ้อน แอบซ่อน แอบมีความลับลมคมในในความสัมพันธ์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าคุณยังคงติดใจความสัมพันธ์เก่า ยังคงรู้สึกอยากให้เขากลับมา แต่ถ้า คู่ของคุณน่ะ เฉพาะคู่ของคุณนะ คนที่ฟังคลิปนี้อยู่ เราเลิกกันเพราะเรื่องนี้ มันพังทลายเพราะเรื่องนี้คุณเคยหนีออกจากเขาเพราะเรื่องนี้ คุณคิดว่า นิสัยเจ้าเล่ห์ นิสัยเก็บ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณจะไว้ใจได้หรอ เวลาที่เขาออกจากบ้าน คุณจะไม่ร้อนใจหรอ คุณจะไม่กังวลหรอ เป็นไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ถ้าจบด้วยเกณฑ์นี้ ก็น่าจะจบกันไปอย่างถาวร ทีนี้คุณรู้สึกว่าเขายังทิ้งคำพูดหวานๆเอาไว้ก็เขาทิ้งเอาไว้อะค่ะ ก็เขาพูด ก็พูดไปแล้ว แล้วเขาพูดแล้วเขาจำได้หรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของเขา ซึ่งคุณก็ไม่รู้อีก ขนาดเขาสัญญาว่าเขาจะรักคุณในวันแรก เขายังมีคนอื่นได้เลย ยังโกหกพกลม ยังพูดไม่จริงได้เลย แต่คุณ ยังรู้สึกผูกสัมพันธ์นะ อันนี้เกณฑ์ก็คือแบบว่าการทำให้ความรักพังเพราะมีคนอื่น บางคนเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ว่ามีคนอื่นด้วยกับบางคน ไม่ลืมรักเก่า นั่นหมายถึงในระหว่างที่เขาคบกับคุณตัวเขาเนี่ยก็อาจจะไปคุยกับรักเก่าด้วย หรือไปมีรักซ้อนซ่อนเวลาที่คบกับคุณด้วย มันจะวนเวียนอยู่แบบนี้ ไม่ตัดสัมพันธ์กับรักเก่า เพราะฉะนั้นการที่เขาใส่คำหวานให้กับคุณ เขาก็ไม่ได้ตัดสัมพันธ์กับคุณ ถ้าโชคดีวันหนึ่งเขาไม่มีใครเขาเซมาหาคุณ คุณแหม กอดเขาไว้วันหนึ่งเขารู้สึกอยากจะเซไปที่อื่นก็แล้วแต่ แต่แนะนำเลยนะคะว่ารักเก่าถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้ผลลัพธ์จบด้วยเกณฑ์นี้โอกาสกลับมาตีเป็นศูนย์ค่ะแต่ไม่ว่ากันไม่ห้ามกันความผูกพันมันขึ้นอยู่กับคนสองคนถ้าคุณจะรอรอได้แต่ถามว่าถ้าโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้เหมือนโชคชะตาอยากจะบอกว่าถ้ารักคนห่วงใยคุณจริงๆเปิดประตูดวงเจอรักใหม่จะเหมาะสมกว่าอย่าให้ตัวเองต้องติดคุกอีกหลายๆรอบกับคุกของหัวใจนะคะไปต่อ6ราศีรักใหม่ค่ะ6ราศีรักใหม่ที่นักพยากรณ์วาสนาอยากจะบอกก็คือราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎ6ราศีนี้เป็นพลังงานความรักครั้งใหม่ของคุณแต่ คุณจะว่าโชคร้ายหน่อยๆก็ได้นะ พอจะมีรักใหม่ หรือว่าคุณระแวงเองกลัวเขาไม่ซื่อสัตย์ หรือคุณอาจจะเจอคนไม่ซื่อสัตย์นะมันเป็นเพราะอะไรทั้งๆที่คุณรักเขาเต็มหัวเต็มร้อยนะดูแล take care แต่ทำไมคุณมักจะผิดหวังด้วยความรักที่เขาไม่เห็นค่าก็ไม่รู้ คือตอนเนี้ย ถ้าคุณอยากจะมีรักใหม่นะคะ มันจะมีคนเจ้าชู้เข้ามาในดวง แล้วคนเจ้าชู้คนนี้นะคะมีพลังงานเป็นสายเปย์มีคำพูดที่เชื่อมโยงและหวานหยดย้อยมีความกระตือรือร้นและดูจริงจัง กล้าเข้าหาคุณกล้า support กล้าดูแลกล้าสนับสนุน คุณไม่ได้ปิดกั้นแต่คุณต้องเลือก คุณต้องดูคนให้ออกเขาเป็นคนที่ ต้องพูดง่ายๆว่าคุณมีเกณฑ์เจอคนที่มีศักยภาพในเรื่องของ เวลาอยากได้อะไรฉันต้องได้ เหมือนคุณหนูเอาแต่ใจอ่ะ คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักไม่ว่าอาจจะเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวเนาะคุณจะเจอคนที่สายเปย์ take care ถึงดูแลถึงวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าหาเอาใจดูแล support สายแบบจ่ายหนักจ่ายเต็มนะคะเขาตกในตำแหน่ง king เหรียญถือว่าดีมากๆนะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เราไม่สามารถที่จะกำหนดทิศทางเขาได้เราไม่สามารถที่ผูกสมัครรักใครให้เขาเนี่ยแบบ เขาไม่ใช่คนที่จะแบบ คุณจะครอบงำได้ หรือคุณจะอ่านใจเขาได้มีแต่ เขาอ่านใจคุณได้อ่ะอันนี้ก็ต้องระวังนะคะความรักความสัมพันธ์ถามว่าเจอคน รูปทรัพย์ดีไหมดีรวยไหมรวยแต่ คุณอ่อนหวานเกินไปสำหรับเขาเนาะแต่ถ้าถามว่าจะเชียร์รักใหม่ไหมเอาเป็นว่า ถ้ามีคนเข้ามา แล้วคุณยึดพื้นดวงของคุณเอาไว้คือคุณชอบคนที่มีความคิดเหมือนกันเคมีเข้ากันได้ คุณก็ต้องลองดูว่าถ้าเขาคนนั้นมันไม่ใช่คุณก็ปฏิเสธแต่ถ้าคนนั้นรู้สึกว่าใช่และเคมีเข้ากันเป็นห่วงเป็นใยคุณก็จะต้องเช็คให้ดีๆว่าเจ้า6ราศีเนี่ยราศีใดราศีหนึ่งหรืออาจจะเข้ามาหลายๆราศีเนี่ย เขามีความจริงจังแล้วก็จริงใจแค่ไหนคุณต้องเช็คดีๆนะอย่ามองสิ่งที่เขาเต็มที่กับเราจนลืมมอง เบื้องหลังเขาละอันนี้แอบเตือนเพราะมันมีตำแหน่ง7ดาบซึ่งมันเป็นตำแหน่งของลับลมคมใน แล้วคุณน่ะเป็นสายน้ำที่หวานชื่นสายเย็นสายแบบเชื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นคนคิดมากแต่ชอบเก็บความคิดมากเอาไว้ในใจแล้วก็อีลุงตุงนางกับตัวเองแล้วยิ่งมาเจอคนที่คุณไม่สามารถอ่านใจเขาได้มันยิ่งลำบากเขาคนนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะมีความกระตือรือร้นสูงมีฐานทรัพย์ที่ดีนะคะ มีความเป็นดวงผู้นำกล้าได้กล้าเสียอยากได้อะไรต้องได้นะคะชาวต่างชาติไหมคนไทยไหมเอาเป็นว่าดวงแต่ละคนน่ะคนที่เจอคลิปนี้บางทีอาจจะเข้ามาคุยและหรือกำลังจะสื่อสารหรือกำลังจะขยับสถานะหรือกำลังจะเข้ามาในอนาคตคุณต้องดูดีๆนะคะและคุณต้องดูว่าคุณสามารถรับมือกับความรู้สึกตัวเองได้ไหมถ้าวันหนึ่งเราอ่านใจเขาไม่ออกดูเขาวันนี้ดูเขารักเราพรุ่งนี้ดูเขาเงียบๆนะคะและถามว่าความรักครั้งใหม่ โอเคไหมมองว่ายังไม่โอเคควรจะคุยไปก่อนและถามว่าควรจะครองตัวโสดไหม ถ้าเป็นพลังงานของคลิปนี้โสดแบบเลือก และมั่นใจค่อยขยับสถานะ คุณมีสิทธิ์ที่ใครเข้ามาหาคุณแล้วคุณจะคบเป็นเพื่อนได้มีสิทธิ์ที่จะคุยได้จนคุณมองว่าคนนี้เคมีเข้ากันกับคุณค่อยว่ากันไปนะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีกรกฎรักเก่าไม่น่าจะต้องเกิดขึ้นและไม่น่าจะเกิดขึ้นรักใหม่ต้องดูก่อนดูก่อนนะดูก่อนใช้คำนี้ และให้ตัวเองครองตัวเป็นโสดและมีความเป็นตัวเองสูงคุณจะอยู่รอดปลอดภัยกับพวกเจ้าชู้ไก่แจ้นะคะรักษาตัวเองดีๆค่ะความรักของคุณนะอาจจะดีที่สุดในเดือนหน้าก็ได้เนาะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ไปขอพรความรักอยากให้คนรักแบบไหนไปขอพรได้เลยนะคะทำบุญเดือนนี้เสริมดวงความรักทำบุญกับสัตว์นะคะส่วนใครอยากคอยดูในเรื่องของดาวตีเทพยกย้ายนะคะในเดือนพฤษภาคมยกย้ายพร้อมกันราหูเสาร์ราหูพฤหัสและก็เสาร์นะคะแนะนำ ให้ติดตามช่องนี้เอาไว้เดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามันจะเป็นเกณฑ์แบบไหนแต่เราจะดูแบบลัคนาโดยตรงนะคะเป็นลัคนาเวลาเกิดนะวันนี้นักพยากรณ์วาสนา Amazing ลาทาโร่นะคะลาไปก่อนสวัสดีจ้า